โอ้อยู่ครับ ปลานิลครับ อุ้ยคันหัก อุ้ยอยู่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 ปลาอะไรวะ โอ้คันหัก โอ้ปลาช่อนงามๆเลยครับดึงดึงดึงเว้ยดึงเว้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรวะ ปลาหมอไหม อุ้ยปลานิล ดึงอีกแล้วครับเพื่อนๆอุ้ยปลาช่อน ปลาอะไรวะ หลุดวะอุ้ย ปลานิลแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อู้ ดา ดักยังไม่เสร็จเลยครับเพื่อนๆติดแล้วครับ ปลาอะไรครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรา ออกหมายหน่อยนะครับ ออกหมาย เป็นหมายทุ่งนานะครับวันนี้อากาศ กำลังดีเลยนะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายนะครับเป็นดักปลาไหลปลาช่อนนะครับใช้เหยื่อใส้เดือนนะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับ เหยื่อใส้เดือนครับวันนี้เป็นหมายทุ่งนานะครับ วันนี้มีเซียนดาเซียนหลัง เซียนเบิ้มนะครับ อุปกรณ์พร้อม ออกเดินทางกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวออกหมายก่อนเซียนเสกเซียนเสกครับ
อะไรวะได้ไหนเนี่ย
ออกหมายแป๊บนึง
ผมปิดกล้องเหรอ
อ่าโอเคโอเคโอเค กำลังติดกล้องวงจรปิดอยู่นะครับตอนนี้ นี่นะครับ โอ้ย บรรยากาศฝนละลิมอีกแล้วนะครับ ก็ตกแล้วนะครับเพื่อนๆครับถึงหมายแล้วนะครับ หมายติดบ้านคนเลยนะครับหมายนี้ นี่นะครับหมาย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับเป็นหมายทุ่งนานะครับโอ้ ฝนตกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ลงไปดักกันนะครับอ่ามาถึงหมายกันแล้วนะครับเพื่อนๆหมายสวยงามนะครับ หมายทุ่งนานี่น้ำพอมีนะครับ ฝนกำลังตกนะครับ น้ำพอมีเลยนะครับเดี๋ยวเซียนดาเดินไปดูหมายก่อนนะครับว่าจะวางเบ็ดตรงไหนนะครับ หมายนี้ติดบ้านคนนะครับ นี่ เหยื่อใส้เดือนนะครับวันนี้ นี่ครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดักไล่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ของผมก็ได้ไม้ดักอยู่ตรงนี้นะครับ ดักมาแล้วนะครับสี่ห้าคัน ของเซียนดาอยู่ตรงนู้นนะครับของเซียนหลังอยู่บิ่งนู้น ไม่รู้ว่าเจ้าของนาเขาจะด่าหรือเปล่านะครับเขาจะว่าหรือเปล่านะครับ ไม่ได้บอกเจ้าของนานะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ นี่ เกี่ยวง่ายๆนะครับเกี่ยวจากทางด้านไหนก็ได้นะครับเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ เจอตัวแน่นอนนะครับ ปลากินไม่พลาดไม่หลุดนะครับเหยื่อไม่หลุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปักนะครับ หา นี่เอา เหยื่อถึงดินเป็นกินนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับปักเบ็ดในนา อ่า โอเคครับ ทิ้งระยะห่าง ทิ้งระยะห่างสักประมาณ
ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสมเลยนะครับ เกี่ยวเหยื่อ ครับเดี๋ยวเซียนหลังก็จะดักไปสุดนู่นเลยนะครับ เซียนหลังก็จะปักไปสุดนู่นเลย นี่ส่วนผมเซียนเบิ่มก็จะไปทางนี้นะครับ นู่นเซียนดาอยู่นู่นนะครับ ไปครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ครับเพื่อนๆอุ้ยเสียงดิ้น เสียงดิ้นครับเพื่อนๆโอ้ กินตามตูดเลยครับ อยู่ไหมครับ โอ้อยู่ครับ ปลานิลครับ โอ้งามๆเลยครับเพื่อนๆ โอ้
นี่มือถือเลย นี่ของพลุงพลัง
โอ้ เสียหลังหิวของพลุงพลังใหญ่ครับ ถึงครับ จะปลาอะไรถึงครับไปดูกันครับ ปลาช่อนหรือปลาอะไรครับเพื่อนๆอุ้ยปลาช่อนน้อย ครับ <coughs> ดักยังไม่เสร็จเลยครับเพื่อนๆติดแล้วครับ ปลาอะไรครับ ปลาหมอนะครับ ไปครับยามครับดักได้ไม่กี่คันคันนี้ดึง อุ้ยคันหัก อุ้ยอยู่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 ปลาอะไรวะ อู้คันหัก โอ้ปลาช่อนงามๆเลยครับเพื่อนๆครับ อือเสียนดาครับยามครับ
เอาไว้เอาไว้
ดึงไหมอุ้ยดึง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  ดึงดึงดึงเว้ยดึงเว้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรวะ ปลาหมอไหม อุ้ยปลานิล ปลานิลครับเพื่อนๆ ดูกันต่อครับอุ้ยคันนี้ดึงด้วยกันไหมดึงไหม อุ้ย ปลานิล นี่ครับ อู้หมายนี่ครับหมายปลานิลเลยครับหมายนี่ หมายปลานิลจริงๆครับนานนี้ มายังไงวะนี่ ผิดคิวผิดคิว มา เดี๋ยวตะกล้องเดินไปดูรอ คันนี้เป็นไงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยดึงดึงดึง ดึงด้วยกันวะ ปลานิลอีกแล้ว เหลืองอ๋อยเลยเหลืองอ๋อยเลย อู้ ไหน นี่ครับโอ้ เสียหลังดักไว้ครับปลานิลครับเหลืองอ๋อยเลยครับ เปลี่ยนเหยื่อมาเด้อ ไหนครับโอ้โหสามคันติดต่อกันแล้วครับเพื่อนๆคันนี้เป็นไงครับอุ้ยดึงแล้วครับเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลานิลอีกแล้ว เหลืองอ๋อยเลย อู้ ปลานิลครับ เหลืองอ๋อยเลยครับเพื่อนๆโอ้สี่แต้มแล้วครับเพื่อนๆปลานิลสี่แต้มแล้วครับ อู้นาส่งอุ้ย ดึงอีกแล้วครับเพื่อนๆอุ้ยปลาช่อน ปลาอะไรวะ หลุดวะอุ้ย ปลานิลแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อู้ ดา อู้ปลานิลมีไส้ครับ อู้ มีไส้ครับปลานิลครับเพื่อนๆ ฝนตกนะครับเพื่อนๆตอนนี้ เซียนดาก็ เข้ามาหลบฝนใต้ใบกล้วยนะครับกับ เซียนหลังนะครับ คนละต้นละต้นนะนวลเซียนหลังอยู่นู่นนะครับ ฝนตกโอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปยามต่อนะครับเดี๋ยวฝนหยุดสักหน่อยครับยังดักไม่เสร็จเลยนะครับ
ผมนี่ยังไม่ได้ยามเลย
ปลามกินตามตูดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆต่อครับเพื่อนๆ
ยาม
โอ้คันนี้ดึงอีกแล้วทุกคันเลยนี่หว่า ทุกคันเลยเพื่อนๆ อู้ ปลานิลทุกคันเลย มันเลยครับยังไง ต่อครับ คันนี้แหละครับ โอ้คันนี้อย่ามด อย่ามดครับคันนี้ ปุ๊บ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 ต้นเขายุกยิกยุกยิกอีกแล้วครับ ต้นเขายุกยิกครับ ดูตัวกัน โอ้ปลานิลนี่แล้วครับ ดูนะครับดูไม้ตั้ง นี่ปลานิลอีกตัวหนึ่ง อันนี้แหละครับ อาจจะดักไม่ถึงแล้วมั้งครับ ครับพอได้กินอยู่ครับหมายในนา นี่
ถือถือปลาดินะ
ใช่
ตัวท็อปนี่นะ
ใช่
โอเคโอเค